สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็มาต่อข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ ถึงข้อที่ สิบห้า นะคะทุกคนอ่ะเป็น ห้า ข้อเนาะก็เขาบอกว่านะครูเนี่ยกำหนดแบบรูปให้นักเรียนหาคำตอบดังนี้เลยนะคะ ซึ่งแบบรูปทุกคนก็จะเห็นดังนี้นะคะ ก็เหมือนกับข้อที่ สิบเอ็ด เลย เราก็ดูแนวโน้มนะคะว่ามันจะลดลงมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ จาก แปดร้อยยี่สิบ นะคะ ไป แปดร้อยสามสิบห้า เนี่ย แปลว่ามันเพิ่ม อ่ะ ดูซิมันเพิ่มเท่าไหร่เอ่ย จากนี่ไปนี่นะคะ มันบวกอีก สิบห้า เนาะ ก็เป็น แปดร้อยสามสิบห้า นะคะ ทุกคน มันบวกเพิ่มอีก สิบห้า แต่ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะ ยัง ยังไม่สามารถตอบได้ อ่ะ มาดูตรงนี้ก่อนว่ามันเพิ่มขึ้น สิบห้า เหมือนกันไหมนะคะ นี่ จาก แปดร้อยหกสิบห้า นะคะ แปดร้อยหกสิบห้า เนาะ ลองไปบวกเพิ่มอีก สิบห้า ดูก็เป็น ศูนย์ ทด หนึ่ง เจ็ด เป็น แปด แปดร้อยแปดสิบ แปลว่ามันบวกด้วย สิบห้า จริงๆด้วยนะคะ ก็บวกอีก สิบห้า ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่เป็นบวก สิบห้า เช่นกันนะคะ เพราะเขา เพราะเขาบอกว่ามันเป็นแบบรูปเนาะ นี่ ก็สามารถที่จะตอบ A ได้เลยนะคะ ก็ทดเลย แปดร้อยสามสิบห้า นะคะ ไปบวกกับอีก สิบห้า อย่างเงี้ย ศูนย์ ทด หนึ่ง สี่ เป็น ห้า นะคะก็เป็น แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นตรง A เนี่ยก็คือ แปดร้อยห้าสิบ นะคะทุกคน นี่ ก็เช็คดูอีกก็ได้นะคะว่า แปดร้อยห้าสิบ นะคะ บวกอีก สิบห้า เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็เป็น แปดร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็บวกอีก สิบห้า เช่นกัน อ่ะ เราได้ A แล้วนะคะ ก็คือ แปดร้อยห้าสิบ ต่อไปนะคะ เรามาดู B นะคะ B เท่าไหร่เอ่ยอ่ะ B จะเห็นว่า B น่ะ ตัวเลข แพทเทิร์น นี้นะคะ รูปแบบนี้มันลดลงนะคะ คำว่าแบบรูปเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มขึ้น มันจะลดลงเท่าๆกันเนาะ เราก็มาเช็คดูตัวเลขพวกนี้ก่อนว่ามันลดลงเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้เช็คง่ายดีนะคะ แปดร้อยแปดสิบแปด ลงไป แปดร้อยแปดสิบ แปลว่ามันลดลงเท่าไหร่คะ แปด นะคะ ลดลง แปด นี่ลบแปด อ่ะ ทีนี้ก็มาเช็คอันนี้ซิว่ามันลบแปดด้วยไหมนะคะ ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ ลบด้วย แปด ดู หก ลบแปด ไม่ได้นะคะ ยืมตัวข้างหน้ามา จาก เก้า เหลือ แปด อันนี้ก็เป็น สิบหก นะคะ สิบหก ลบแปด ก็เป็น แปด แปด ไม่มีตัวลบดึงลง ดึงลงมาค่ะ อันนี้ก็ ห้า ก็ดึงลงมา ก็ได้เป็น ห้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ ก็ลบแปดจริงๆด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องลบแปดเช่นกันนะคะ ทุกคน นี่ ตรงนี้ก็ต้องลบแปดเช่นกัน ปั๊บมา ก็ตั้งทดดูนะคะ หกร้อยสิบสอง นะคะ ลบออกจาก แปด นี่ ลบออกจาก แปด สอง ลบแปด ไม่ได้ก็ยืมตัวข้างหน้าค่ะ ตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ ถูกยืมไปแล้วเหลือ ศูนย์ อันนี้ก็เป็น สิบสอง ค่ะ สิบสอง ลบแปด เหลือ สี่ ศูนย์ นะคะ ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลยค่ะ ส่วน หก ไม่มีตัวลบนะคะ ก็ดึงลงมาเลยนะคะ ดังนั้นเราได้ B แล้วนะคะ ก็คือ หกร้อย เท่าไหร่คะ หกร้อยสี่ นะคะ ทุกคน นี่ หกร้อยสี่ เราก็สามารถเขียนไว้แบบนี้ได้เลย คำถามเขาก็คือนะคะ จากข้อมูล A เนี่ยมีค่ามากกว่า B อยู่เท่าใดนะคะ แปลว่าเขาต้องการรู้ว่า มากกว่าเท่าไหร่ แปลว่าเราต้องเอามาลบกันนะคะ ก็คือเอา A กับ B มาลบกันเลย A ตั้งนะคะ ลบด้วย B แบบนี้ นะคะ ได้เท่าไหร่ ก็ตอบเลยค่ะ ก็ไปลองทดดูนะคะว่า แปดร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย ลบกับ หกร้อยสี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ก็ ยืมตัวข้างหน้ามาค่ะ จาก ห้า ตรงนี้ ถูกยืมออกแล้วเหลือ สี่ อันนี้ก็เป็น สิบ นะคะ สิบ ลบออกจาก สี่ เหลือ หก สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ แปดลบหกเหลือ สอง ค่ะ ก็ มากกว่า สองร้อยสี่สิบหก นะคะ ทุกคน สองร้อยสี่สิบหก ก็ตอบเลยค่ะ ข้อนี้ก็ตรงกับข้อที่ ข้อที่สองนะคะ ก็เลือกได้เลยเนาะสำหรับข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ สิบสอง นะคะ ทุกคน ข้อที่ สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นมีรูปธนบัตรเลยนะคะ เป็นรูปแบงค์มี อันนี้แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบ แล้วก็แบงค์ยี่สิบ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าแบงค์ร้อยเนี่ยมีห้าฉบับนะคะ นี่เนาะ แบงค์ห้าสิบก็มีสี่นะคะ แบงค์ยี่สิบก็มีห้าฉบับแบบนี้ ทีนี้คำถามก็คือจากข้อมูลนะคะ จากข้อมูลด้านบนเนี่ย เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องได้อย่างไรนะคะ เขาบอกว่าต้นก้าวมีเงินออม ตามนี้นะคะ ตามรูปนี้ ทีนี้เขาบอกว่าเขียน เขียนเป็นเงินออม เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ยังไงเอ่ย คำว่าเงินออมเนี่ย เงินออมก็แปลว่าต้องเอาเงินทุกใบใช่ไหมคะ ทุกจำนวนเนี่ยมารวมกัน นะคะ เอาเงินมารวมกัน มารวมดูว่ามันจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ทีนี้เราก็มาดูว่า อ่า แบงค์หนึ่งร้อยเนาะ ห้าฉบับเนี่ย หนึ่งร้อยห้าฉบับ เราจะรู้ว่ามันกี่บาทเนี่ย มันก็คือเอา อันนี้นะ เอา ห้านะคะ คูณกับหนึ่งร้อยนี่ ก็มีห้าใบใช่ไหม แบงค์ละหนึ่งร้อยอะไรเนี้ย หรือว่าเรานับรวมแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหม มันจะเท่ากับห้าร้อยนี่พอดีเลย ส่วนตรงนี้นะคะ แบงค์ห้าสิบ อ่า แบงค์ห้าสิบ มีทั้งหมดกี่ใบคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ฉบับที่เขาบอกเนาะ ก็คือสี่คูณกับใบละห้าสิบอย่างเงี้ย ก็เป็นสองร้อยใช่ไหมคะ ก็นับรวม อันนี้ก็ หนึ่งร้อย อันนี้ก็สองร้อยพอดี ส่วนยี่สิบก็เหมือนกันนะคะ มีกี่ฉบับเอ่ย มีห้าฉบับก็ห้าคูณกับแบงค์ยี่สิบก็คูณกับยี่สิบแบบนี้ค่ะ มีเงินก็เป็นหนึ่งร้อย ดังนั้นคำว่าเงินออมก็คือเอาทุกตัวเนี่ยมารวมกัน นะคะ เอาทุกจำนวนที่ครูวงไว้เนี่ยมารวมกัน ซึ่งตรงกับข้อที่เท่าไหร่เอ่ย เราก็เช็คดูนะคะ ตรงกับข้อที่สามนะคะ ทุกคนตรงกับข้อที่สาม ข้อนี้ นะคะ ดังนั้นเราก็เลือกข้อที่สามได้เลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่สิบสองนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนตอบข้อที่สามนะคะต่อไปค่ะไปดูข้อที่สิบสามได้เลยค่ะ ข้อที่สิบสามนะคะก็เป็นรูปนาฬิกามาให้แบบนี้นะคะก็การฝึกการอ่านนาฬิกานะคะทุกคน นาฬิกาเนี่ยบอกเวลาที่สมชายตื่นนอนนะคะ นี่อาบน้ำแต่งตัว แปลว่าตรงเนี้ยเขาตื่นนอนนี่เท่าไหร่เอ่ย นี่ตื่นนอน ตื่นนอนนะคะเราต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้การอ่านเวลานะคะแปลว่าตื่นนอนนี่ปกติก็ต้องตื่นนอนตอนเช้าเนาะ อ่ะตื่นนอนตอนเช้าอันนี้ก็ดูที่เข็มสั้นก่อน เข็มสั้นจะบอกจำนวนชั่วโมงนะคะอันนี้หก นะคะหกโมงเช้าส่วนเข็มยาวเนี่ยบอกนาทีนะคะก็ช่องละห้านาทีห้าสิบแปลว่าตื่นนอนหกโมงสิบนาทีนะคะ นี่ประมาณนี้ทีนี้กิจกรรมหลังจากตื่นนอนก็มีอาบน้ำแต่งตัวนะคะ อาบน้ำ แต่งตัวแล้วก็ รับประทานอาหารเช้าเดินทางไปโรงเรียนคำถามนะคะก็คือ จากข้อมูลคือด้านบนนี้นะคะบอกว่าถ้าสมชายเนี่ยออกจากโรงเรียนในเวลา สิบหกนาฬิกา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เลยสมชายเวลาที่สมชายอยู่โรงเรียนเนี่ยคิดเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะแล้วก็มาดูสิว่าตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ว่าตื่นนอนเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวเสร็จกี่โมง รับประทานอาหารเสร็จกี่โมงแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนเสร็จกี่โมงนะคะ แล้วค่อยมาคิดว่าสมชายเนี่ยไปอยู่โรงเรียนกี่ชั่วโมงนะคะ ก็ดูเลย นี่ ตื่นนอนเดี๋ยวคุณครูขอเขียนไว้นี่นะ หกจุดหนึ่งศูนย์ นนะคะ หกจุดหนึ่งศูนย์ น นี่อะ อันนี้คือตื่นนอนนะคะทีนี้อาบน้ำแต่งตัวบวกอีกยี่สิบนาทีจากหกโมงสิบแล้วอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็คือ อ่าหกโมง นี่เนาะสิบบวกกับยี่สิบก็คือหกโมงครึ่ง หกโมงสามสิบนั่นเอง ต่อไปนะคะหลังจากหกโมงสามสิบเนี่ยอาบน้ำเสร็จละเขาต้องรับประทานอาหารเช้าอีกสิบห้านาทีแปลว่าหกโมง หกโมงสามสิบไปบวกอีกสิบห้านะคะสิบห้านาทีเนาะสามสิบนาทีบวกอีกสิบห้านาทีเนี่ยก็เป็นหกโมงสี่สิบห้าแบบนี้ค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเดินทางไปโรงเรียนอีกนะคะเดินทางไปโรงเรียนใช้เวลาสามสิบห้านาที นะคะก็ตั้งบวก หกจุดสี่ห้า อันนี้ครูครูขอโทษนะมันจะเกินก็มารวมกันนะคะ อ่าอันนี้ รวมกันได้เป็นแปดสิบนาทีตรงนี้นะมะเอานาทีมารวมกันซึ่งแปดสิบนาทีเนี่ยจะคิดเป็น หนึ่งชั่วโมงถูกไหมคะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีหกสิบนาที เนาะหรือจะแบ่งอย่างนี้ก็ได้คือหกสิบนาทีกับอีกยี่สิบนาที เนี่ยหกสิบนาทีเนี่ยเท่ากับหนึ่งชั่วโมง กับอีกยี่สิบนาทีแบบนี้ค่ะ แปลว่าตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็นเพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็น เจ็ดชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ ประมาณนี้ นะพอมันมาบวกกันอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันรวมได้แปดสิบนาที นะคะเลยคิดเป็นหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาทีก็บวกไปอีกจากที่มีหกชั่วโมงอยู่แล้วก็เป็นเจ็ดชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะนี่คือ การทดนะคะนิดหนึ่งทีนี้เขาบอกว่าเดินทางกลับเนาะกลับออกจากโรงเรียนเนี่ยสิบหก นาฬิกานะคะสิบหกนาฬิกาก็คือตอนสี่โมงเย็นเลยนะคะถ้า พูดอีกแบบหนึ่งเนาะคำถามนะคะก็คือว่าเขาเนี่ยจะใช้เวลาที่อยู่โรงเรียนนะคะ เนาะ อ่ะแปลว่าเราก็ต้องเอา เวลาที่เดินทางออกจากโรงเรียนเนี่ยตั้งเลยนะคะ ซึ่งคิดเป็นชั่วโมงนะคะกับเป็นนาทีเนาะก็ตั้งแบบนี้เลย อ่าสิบหกนาฬิกาก็คือสิบหกชั่วโมงกับ ศูนย์นาทีให้เป็นศูนย์ ศูนย์แล้วกัน ทีนี้นะคะ แต่ว่า เขาเดินทางไปถึงโรงเรียนนะคะเดินทางไปถึงโรงเรียนก็คือตั้งแต่ เจ็ดโมงยี่สิบ อ่าเดินทางไปถึงโรงเรียน เนี่ย เจ็ดโมงกับอีกยี่สิบแบบนี้นะคะ เราก็เอามาลบกันเลยว่าใช้เวลาอยู่โรงเรียนอ่าใช้เวลาอยู่โรงเรียนเนี่ยเท่าไหร่นะคะดังนั้นเราก็ต้องเอามาลบกันนะคะจะเห็นว่านาทีตรงด้านบนเนี่ยมันแค่ศูนย์นาทีนาทีนะคะมันลบไม่ได้ดังนั้นเราก็ไปยืมมานะคะทุกคนยืมตัวข้างหน้ามา ยืมมาในที่นี้เราจะยืมมาทีละหนึ่งชั่วโมงถูกปะ หนึ่งชั่วโมงจะเท่ากับเท่าไหร่นะจะเท่ากับหกสิบนาทีอย่างเงี้ย เราก็ยืมมาเป็นหกสิบอันนี้ก็จะเหลือสิบห้าชั่วโมงนะคะก็ลบกันเลยค่ะหกสิบลบกับยี่สิบนะคะก็จะได้เป็น นี่ก็ลบกันนะคะ ก็จะได้เป็นสี่สิบนาทีนะคะส่วนตรงนี้ถูกยืมไปแล้วสิบห้าลบออกจากเจ็ดนะคะก็เป็น แปดแบบนี้ ดังนั้นนะคะดังนั้นข้อนี้เขาจะใช้เวลาอยู่โรงเรียนนะคะทุกคนแปดชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีนะคะซึ่งตรงกับข้อที่เท่าไหร่คะข้อที่หนึ่งนะคะก็ตอบข้อที่หนึ่งได้เลยค่ะ นี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่สิบสามนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็สามารถที่จะทบทวนได้อีกรอบนะคะต่อไปนะคะไปดูข้อที่สิบสี่ได้เลยค่ะ ข้อที่สิบสี่ก็ยังเป็นเรื่องของเวลานะคะมาดูกันเนาะ ขณะนี้นะคะเวลาแปดโมงเช้านี่ก็คือตามรูปเลยนี่ นะคะทีนี้เขาบอกว่าอีกสามสิบนาทีเนี่ยจะเริ่มเรียนวิชาคณิตศาสตร์ นะคะนั่นก็คือเรียนคณิตศาสตร์ บวกกับอีกสามสิบนาทีแปลว่าเรียนคณิตศาสตร์แปดโมง สามสิบนาทีนั่นก็คือแปดโมงครึ่งนะคะอ่ะครูขอเขียนไว้ก่อน เขียนไว้ตอนนี้เลยนะคะ เรียนคณิตนะคะเรียนคณิต อ่ะ ศูนย์ แปดอีกสามสิบนาทีเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะก็คือนี่อันนี้เวลานี้นะคะเรียนคณิตศาสตร์ทีนี้นะคะ ต่อมาเขาบอกว่าและเรียนวิทยาศาสตร์ต่อนะคะทีนี้ซึ่งใช้ เวลาเรียนวิชาละหนึ่งชั่วโมง นี่แปลว่าเริ่มเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย แปดโมงสามสิบนาทีนะคะเรียนคณิตหนึ่งชั่วโมงก็แปลว่าบวกอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะก็เรียนวิทยาศาสตร์ต่อ แปลว่าเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ย อ่ะครูขอเขียนย่อๆแล้วกันเนาะเรียนวิทย์นะคะก็คือบวกอีกหนึ่งชั่วโมงก็คือ เก้า เก้าโมงเช้านะคะกับอีกสามสิบนาทีเราจะเรียนวิทยาศาสตร์ต่ออย่างนี้นะคะนี่คือข้อมูลที่เขาให้มาทีนี้คำถามนะคะก็คือจากข้อมูล เมื่อหมดเวลาเรียนวิทยาศาสตร์แล้วจะตรงกับ เวลาใดนะคะซึ่งเริ่มเรียนวิทยาศาสตร์เมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์มาก็คือเก้าโมงสามสิบนะคะทีนี้บอกเขาบอกว่าใช้เวลาเรียนอีก อ่าหนึ่งชั่วโมงดังนั้นนะคะ หมดเวลาเรียนวิทยาศาสตร์ก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ บวกเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงก็คือ ศูนย์ เก้าจุดสามศูนย์ บวกอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะเป็นสิบโมงเช้านะคะกับอีกสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็ตรงกับข้อมูลนะคะตรงกับเวลา ข้อที่สี่นะคะทุกคนก็สามารถที่จะตอบเลยค่ะข้อที่สี่อะไรแบบนี้ นะคะสำหรับข้อที่สิบสี่เนาะต่อไปนะคะไปดูข้อที่สิบห้าได้เลยค่ะ ข้อที่สิบห้านะคะ ป้ามีริบบิ้นจำนวนสี่ม้วนก็คือมีสีแดงสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะคะซึ่งแต่ละม้วนเนี่ยมีความยาวดังนี้ก็ มีความยาวสีแดงก็สามร้อยสิบห้าเซนติเมตร นะคะเซนติเมตรแล้วก็สีเขียวก็คือสองเมตรกับห้าสิบเซนติเมตรส่วนสีฟ้าก็สามเมตรกับสองร้อยห้าสิบกับยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะส่วนสีม่วงเนี่ยมีความยาว สองร้อยสิบห้ากับ สองร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะคะคำถามก็คือจากข้อมูลนะคะด้านบนเลยนี่ข้อใดเรียงลำดับสีริบบิ้นที่มีความยาวจากมากไปน้อยข้อนี้เขาจะ วัดในเรื่องของ การเปลี่ยนหน่วยของพวกเรานะคะ ว่าพวกเรารู้ไหมว่าหนึ่งเมตรเนี่ยยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ซึ่งหนึ่งเมตรนะคะทุกคน หนึ่งเมตรเนี่ยจะยาวเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ทุกคนต้องรู้แบบนี้ก่อน หนึ่งเมตรเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะทีนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่า อ่าริบบิ้นแต่ละสีนะคะ ยาวเท่าไหร่เอ่ยอ่ะเราก็มาดู สีแรกนะคะก็คือสามร้อยสิบห้า สามร้อยสิบห้านะคะเซนติเมตรเราทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ เราอาจจะเอาเป็นหน่วยเซนติเมตรก็ได้จะได้วัดง่ายนะคะ ก็ขอเขียนไว้ก่อนเนาะสีแดง สีแดงนะคะเท่ากับ สามร้อยสิบห้าเซนติเมตรใช้ตัวย่อก็ได้นะคะสม ต่อไปสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเขียวสองเมตรกับอีกห้าสิบเซนนะคะสองเมตรเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่คะสองร้อยสมก็คือสองร้อยเซนติเมตร อันนี้มันจะมีค่า ตรงนี้มันจะมีค่าเท่ากับ สองร้อยนะคะสองร้อยสม แปลว่าสองร้อยนะคะไปบวกกับอีกห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยก็เป็น สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรแบบนี้ ต่อไปนะคะสีฟ้า สีฟ้าตรงนี้สามเมตรนะคะหนึ่งเมตรเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรดังนั้นสามเมตรตรงนี้ก็เป็นสามร้อยนี่นะคะสามร้อย เซนติเมตรสามร้อยเซนติเมตรไปบวกกับอีกยี่สิบห้าเซนติเมตรตรงนี้ก็เป็นสามร้อยยี่สิบห้านะคะ สามร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร และต่อไปนะคะสีม่วงสุดท้ายเป็นหน่วยเซนติเมตรหมดแล้วก็คือ สองร้อยสิบห้านะคะสีม่วง เท่ากับ สองร้อยสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อยแล้วก็ดูซิว่าอะไรมากสุดนะคะก็ดูว่า อ่ามากสุดครูจะใส่เลขอันดับหนึ่งไว้นะก็คือสามร้อยยี่สิบห้าเนาะเยอะสุด ต่อไปถัดลงมาก็คือสีสีฟ้านะคะมากสุดต่อไปก็เป็นสีแดงสามร้อยสิบห้านะคะ ต่อไปก็เป็นสีเขียว และต่อไปก็เป็นสีม่วงนะคะสั้นที่สุดเลยแล้วก็ดูซิว่าอ่ะตรงกับข้อไหนสีฟ้ามาก่อน ก็จะเป็น ฟ้าแดงเขียวม่วงนะคะฟ้าแดงเขียวม่วงตรงกับข้อที่สามนะคะทุกคนก็สามารถที่จะตอบได้เลยค่ะ สำหรับข้อที่สิบห้านะคะก็ ตอบแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะสำหรับข้อที่สิบห้านะคะก็อาศัยของการเปลี่ยนหน่วยเฉยๆนะคะหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนอันนี้ทุกคนต้อง รู้นะโอเคนะคะ